สวัสดีครับ ผมนกแรบางระจันกับรายการสุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องชมรายการของเราเท่านั้นนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมนั้นเคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรบ้าง เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตที่เคยเกิดขึ้นเป็นประจำหรือไม่นะครับรายการของเราเป็นรายการที่จะบอกเรื่องราวของสุขภาพนะครับว่าท่านเคยมีปัญหาแบบนี้ไหมหรือว่าท่านเคยมีข้อข้องใจอะไรเราก็จะมาไขข้อข้องใจในรายการของเราและรายการของเราวันนี้ก็มีแขกรับเชิญนะครับซึ่งเมื่อก่อนนั้นบอกตรงๆเลยครับว่าเขาไม่เคยสนใจเรื่องสุขภาพแต่พอมาสักระยะหนึ่งอายุได้สุขภาพเริ่มเสื่อมนะครับนะธุรกิจต่างๆก็เริ่มจะแย่ลงเพราะว่าสุขภาพร่างกายไม่ดีจึงได้หันมาดูแลสุขภาพนะครับวันนี้รายการของเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับบริษัทสตาร์ซันชัยที่ผลิตสินค้าดีๆนะครับมาให้กับท่านผู้ที่รักสุขภาพได้ดื่มได้ทานและได้รู้จักในสิ่งที่ ทุกท่านนั้นนะครับต้องไปค้นคว้าหาที่อื่นอีกมากมายแต่ไม่ต้องแล้วในรายการของเรานั้นบอกได้เลยครับว่าเป็นรายการสุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องชมรายการของเราเท่านั้นนะครับเอาละครับเราไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพี่
ผมจารุวัฒน์อุปนันท์ครับ
จากจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม
คนจากเชียงใหม่ครับ ครับผม
อาชีพทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้อาชีพเป็นช่างตัดผมครับ
ไม่ครับอาของอาชีพครับน้องของพ่อฮะ
อ๋อ
ทำอะไร
ครับ
ไม่ใช่นะครับผมอาชีพก็คือเป็น
ครับผม ช่างตัดผมครับ
อาชีพของเขาคือเล่นหัวชาวบ้านไปวันๆหนึ่งนะฮะ
ครับผม
หรือว่าอีกใช่ไหมเขาเรียกอะไรเล่นหัวชาวบ้านไปวันๆหนึ่งเนาะ
ครับ
อาชีพตัดผม
ตัดผมครับ
คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรเนี่ยครับ
ครับทีแรกก็ ผมก็คิดอย่างนั้นนะว่าแรกๆก็เหมือนกับไม่มีอะไร
ครับ
นะแต่ก็ ยืนนานเนาะมันก็หลายๆอย่างครับปัญหา
มี อ๋อต้องยืนนาน
ครับ
อาชีพนี้ยืนทั้งวัน
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะสบายสุขสบายแสนสบายเหมือนคนทั่วๆไป
ครับผม
คนตัดนี่นั่งสบายเลยเนาะจะหลับก็ได้จะตื่นก็ได้ใช่ไหม
ครับผม ครับครับ
แต่อย่างเรา
อย่างเราก็เวลาลูกค้ามาเราก็ต้องทำงานนะครับเมื่อทำงานนั้นช่างตัดผมนะฮะก็จะต้องมีการยืนการ เดินตลอดเวลาครับ
หนึ่งหัวเนี่ยนะหนึ่งหัวเนี่ยครับใช้เวลาตัดประมาณสักกี่นาที
ครับตั้งแต่15นาทีขึ้นไปครับ บางทีก็เป็นประมาณ 25 นาที แล้วแต่ครับ
แล้วแต่ว่าทรงอะไรจะ
ครับ ทรงอะไรครับผม
ยากน้อยแค่ไหนทรงไหนครับที่ยากที่สุดครับ
ทรงไหนที่ยากที่สุดก็ทรงที่ลูกค้าที่เขา อยากจะได้ตามใจเขาครับ
อย่างของผมเนี่ยฮะ
ครับ
ของผมนี่ยากไหมฮะมองในความรู้สึกของช่างตัดผมเนี่ย
จะว่ายากก็ยากครับ
จะว่าง่ายก็
จะว่าง่ายก็ง่ายครับ
ของผมเป็นตัดปืดปืดปืด
ครับ
เสร็จแล้วครับพี่
ครับ แต่ถ้าตามใจช่างก็จะง่ายหน่อย
จะง่ายหน่อย
ครับแต่ถ้าตามใจท่านก็จะยากหน่อยครับผม
ก็จะยากนิดนึงเพราะว่ากว่าจะได้คอนเซปต์เนาะ
ครับ
อ่ะเรามามองกันเรื่องของสุขภาพ
ครับผม
มีปัญหาอะไรครับในการตัดผมสุขภาพ
ครับ เอางี้ครับผมจะเกริ่นไว้ก่อนเนาะ
ครับ
ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็คิดเหมือนกับหลายๆคนเนาะตอนที่ยังทำงานได้เยอะๆ
ครับ
ก็เราไม่ค่อยที่จะสนใจเรื่องพวกนี้นะฮะ
ก็เป็นผู้ชายด้วย
ครับ ครับ
ผู้ชายก็ไม่ได้สนใจมากมายและสุขภาพอะไรเนี่ยนะ
ครับ ครับ กินกินเนาะ
กินแล้วก็ไม่สนใจหรอกว่าหุ่นจะเป็นไงเมื่อก่อนหล่อกว่านี้ไหมฮะ
กิน ครับ หุ่นจะเป็นยังไง ก็เมื่อก่อนก็คงจะหล่อกว่านี้เมื่อก่อนก็เคยหนุ่มมาก่อนนะ <laughs> ครับ
อ๋อ เมื่อก่อนเคยหนุ่มมาก่อนโอเคก็คงเคยหล่อเพราะตอนนี้ก็ยังมีเค้าโครงของหล่ออยู่
ครับผม ครับ ครับก็คงอย่างนั้นนะครับก็ขอขอบคุณครับ
โอ้ แต่ว่าในความหล่อของเราอะไรที่มันสูญเสียและอะไรที่มันไม่สมดุลกันล่ะครับในชีวิต
แล้วก็ ต่อมาเนาะ
ต่อมา
มันอายุเริ่มครับเข้าเลขสี่
เข้าเลข โอ้โหอันนี้
นะครับเข้าเลขสี่ขึ้นมา
ครับ
ก็ร่างกายของเราก็เริ่มเปลี่ยนนะครับมันก็มีเขาเรียกว่า ความรู้สึก
ความรู้สึกของเราเพราะว่าอายุก็เยอะขึ้น
ของเรา ครับมีรู้สึกว่า มันมีความเปลี่ยนแปลงของเรา
ความรู้สึกของเราเลยครั้งแรกที่เรามองรู้จักตัวเองเลยคืออะไรคือที่มันเปลี่ยนแปลง
ก็
อายุเลข 4ขึ้นปั๊บเนี่ย
เหนื่อยง่าย
เหนื่อยง่าย
ครับ เป็น ปวด ครับปวดเวลายืนนานๆปวด
ปวดน่อง
ครับ
ปวดตามข้อ
ปวดตามข้อ
โอ้
แล้วก็ขอขอบคุณทาง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ที่
ที่ให้เราไปตรวจ
อ๋อจริงๆได้สัก35เนี่ยต้องตรวจประจำปีแล้ว
ครับผม
นะครับสุขภาพร่างกายแต่เราก็ห่างมาเยอะเลยใช่ไหม
ก็ ครับ
แต่จนวันแล้ววันเล่า
เรา
เขาจึงดึงเรากลับไปจนได้พอไปตรวจแล้วเป็นไงครับเจอเยอะเลย
ครับ ก็ มันก็เข้าข่าย
เข้าข่าย
แต่ยังไม่ถึงเวลา
นี่หมายถึงแบบยังไงฮะไม่เข้าใจ
ถ้าสมมุติว่าเป็น
เด็กวัยรุ่นหน่อย
เป็นประเภทเนาะถ้าสมมุติว่าเป็นแบ่งเกรดเนาะ
เอาไปเกรด
สมมุติว่าสีเขียวเนาะสีเขียวสีเหลืองสีแดงหมายถึงสีเขียวนี่ปลอดภัยเนาะ
สีเขียว สีเขียว
เราไม่ต้องทำอะไรเนาะ
อ๋อสีเขียวนี่อ๋อโอเคโอเคโอเคอ๋อเข้าใจเปรียบเทียบอ่ะสีเขียวนี่หมายถึงสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์
ก็คือเรายังเป็นหนุ่ม เพราะ ครับครับแต่พอสีเหลืองขึ้นมาเนี่ย
สีเขียว สีเหลือง
ร่างกายของเราเปลี่ยนแปล
เปลี่ยนแปลงเริ่มอยู่ในภาวะที่ถ้าคุณไม่รีบดูแลหรือรักษาเนี่ย
ง ครับ ครับ
อยู่ในช่วงสีเหลือง
ครับก็คือ ไปหาหมอ
ไปหาหมอแล้ว
หมอก็บอกว่าความดัน
ความดันเบาหวาน
ระวังนะ ครับเบาหวาน
โรคสายตาความเสื่อม
ครับโรค ตรงนี้นะฮะ
เริ่มใช้สีเหลือง
ครับสีเหลืองแต่ยังไม่ถึงสีแดงเพราะว่ายังไม่ได้กินยา
ถ้าเป็นสีแดงล่ะ
หมอจะให้กินยาละ
<laughs> หมอให้กินยา
ท่านคิดดูครับว่าสมมุติว่าผมอายุ40กว่านะ
ครับ
ถ้าสมมุติผมเป็นเบาหวานปุ๊บหมอให้กินยานะ
ครับ
ถ้าผมอายุ60อ่ะพี่
โอ้
1 เม็ดสมมุติว่าได้กิน1 เม็ดเนาะต่อวันเนาะ
ครับ
พี่ลองคูณปีหนึ่งครับเท่าไหร่
โอ้โห1 เม็ด
365 วัน
365 วัน
365 เม็ด
แล้วต้องเอายาพวกนี้เข้าไปอยู่ในร่างกายไต
ครับถ้าสมมุติ 10 ปีแล้วครับ
นั่นแหละครับ
สมมุติว่าผมอายุ80พี่
โอ้โห
ก็ไต เริ่มเข้ามาแล้วเนาะ
แต่เมื่อก่อนไม่ได้คิดแบบนี้ใช่ไหม
ครับเมื่อก่อนไม่คิด
ยอมรับเลยนะเพราะยังเป็นสีเขียวอยู่
ครับ ครับพอเหนื่อยปุ๊บ
กึ๊บ หาย
หาย <laughs> แต่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วพอกึ๊บปั๊บเย่
ไม่ไหวแล้ว แย่ตื่นเช้ามาเพลียไม่รู้เป็นอะไรเพลีย
โอ้ ครับ ตื่นมาโงกเงกโงนเงน
เดินครับ ใช่ครับลุก
ภาษาเหนือเขาว่าไงครับโงกเงกโงนเงนเงี้ย ตื่นมาแล้วภาษาเหนือ
มันก็เหมือนกันครับงึกงึกงักงักครับมา
เราก็คิดว่าเมื่อคืนหนักไปหน่อย
<laughs> ครับผม
ดื่มไหมครับโทษทีครับ
เมื่อก่อน
เมื่อก่อนดื่ม
ผมบอกตรงๆว่าดื่ม ดื่มทุกวัน
ดื่มสูบไหมครับ
เมื่อก่อนมีครับ
มีนิดหน่อยเดี๋ยวนี้เริ่มหมดแล้วเหรอ
ครับ เลิกครับ
เพราะว่าสุขภาพด้วย
ครับตรงนี้คือเป็นเรื่องสำคัญเพราะเราต้องมีภาระที่ ทำ
นี่นะครับหนึ่งภาระที่ทำสอง เรื่องของครอบครัว
สุขครับผม
เรื่องของอาชีพ
อาชีพ
และเรื่องของปัจจัยที่กำลังจะเข้ามาถ้าเกิดเราไม่ดูแลนี่เราต้องเอาปัจจัยที่ตัดผมเนี่ย
ครับ
ไปให้หมอ
ให้หมอ
<laughs> อันนี้จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาหันดูแลกัน
<laughs> ครับผม
วันนี้จึงมีสิ่งดีๆครับที่จะมาดูแล พี่ชื่อเล่นชื่ออะไรนะพี่เล็ก
วัดครับ
พี่วัดนะฮะพี่วัดนะครับไปรู้สึกตั้งแต่ที่ไปศูนย์ส่งเสริมสุขภาพก็คืออนามัย
สุขภาพครับ ครับผม
นะครับเขาบอกว่าเป็นอะไรครับ
ก็ อ้วน
อ้วน
ก็คือ
<laughs> โรคธรรมดา
น้ำหนักก็ทีแรกก็นึกว่าเป็นธรรมดาเพราะว่าความอ้วนเนี่ยเขาว่าโอ้ภูมิฐาน
โอ้ อันนี้อ้วนเป็นเสีย
นึกในใจเสีย
เป็นป้อเลี้ยงอ่ะป้อเลี้ยงอ่ะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ แต่ว่า มันเกินครับเกินจากความธรรมดา
มัน <laughs> เอารู้ได้ไงเกิน
ก็เกินมาตรฐานนะครับ
สูงอ่ะความสูง
สูง160 เกือบจะไม่ถึงนะ
น้ำหนัก เหรอ
160
อาติว่า160
น้ำหนัก78
น้ำหนัก7โอ้โห เยอะไปกว่าประมาณ10กว่าโลอ่ะ18 โลเลยนะ
ครับ ครับผม
ถ้าสูง160นี่เขาเอา100ไปคูเอา100ไปลบ
ครับ
เหลือ60โลแต่นี่ 78
ครับผม ครับ 78เยอะเนาะก็เลยรู้สึกว่า
78 เยอะนะเยอะ เป็นไงเสีย
มัน อืดอาดยืดยาด
ป้อเลี้ยงอ่ะอันนี้ป้อเลี้ยงเวลาตัดผมป้อเลี้ยงปวดขา
ปวด เวลาตื่นขึ้นมาทีนะ มันลุกไม่ไหวครับมันต้องค่อยๆเดินมันเหมือนกับรถที่มันค่อยๆวิ่งอ่ะเดี๋ยวพอทีมันจะได้ลานอินนะ
มัน อ๋อนี่เกิดขึ้นในภาวะนั้นเลย
ครับ
ทำไงครับตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็
ไปหาหมอ
ไปหาหมอหมอก็บอกให้ลดน้ำหนักก่อน
ครับ
คุณไม่ต้องกินยาแต่ให้ควบคุมไอ้เรื่อง น้ำตาล
ครับ
ควบคุมไอ้การกินเค็มเพราะว่ามีเริ่มจะมีความดันแต่ยังไม่ให้กินยาผมก็ค้นหาเลยทีนี้
ค้นหาแล้ว
ครับค้นหาทุกสิ่งทุกอย่างที่จะไม่ต้องกินยาเพราะผมไม่ค่อยชอบที่จะกินยา
ทำไงฮะดูในอินเทอร์เน็ตหรือว่าเล่นยังไงหรือว่าไปยังไงครับมารู้จัก
ก็ มาทีแรกก็ มาเริ่มดูอินเทอร์เน็ตดูว่าทำอย่างไร
ครับ
เนาะ
ดูแลสุขภาพ
<coughs> ครับก็มาหาเขาคิดว่ามาฟังคนอื่นบ้าง ฟังคนอื่นบ้าง
ฟังความคนอื่นซะบ้าง
ครับแล้ว
ฟังแม่บ้านสักหน่อย
ครับก็
มาก่อนนี้ไม่ฟังใครเลยถือว่าสุขภาพดี
ครับ ฟังคนข้างบ้านว่าบ้างเขาว่ากินนั้นดีกินนี้ดี
ก็เริ่มศึกษา
ก็เริ่มศึกษา
มารู้จักบริษัทสตาร์ซันชายได้อย่างไร
ก็อันนี้นะครับ
เป็น
พอดี ผมเคยเป็นตัวแทนแล้วแต่ยังไม่สนใจ
อ๋อเป็นตัวแทนคือรู้จักบริษัทของเราอยู่แล้ว
ครับ
และรู้จักสินค้าของเราอยู่แล้วแต่ยังไม่สนใจ
รู้จักอยู่แล้ว ยังไม่สนใจ คือเขามีผลิตภัณฑ์อื่น
ครับผม
ครับ
อ้าวก็เลยหันกลับมา
หันกลับมามอ
มอง
งเรื่องสุขภาพ ก็
ก็เลยได้มีโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งมาเปิดแฟ้มดูอะไรดูอีกครั้งหนึ่ง
เลยมี ครับผม ครับผม
เอาละครับนะชีวิตตรงนี้นะครับที่มันเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวอีกสักครู่เรามาชมกันนะครับว่าชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงได้เพราะอะไรช่วงนี้พักสักครู่ครับ
Red Moss เท่านั้นที่มากกว่า ก่อนจ่ายเงินซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร คุณคงต้องมั่นใจว่าได้ในสิ่งที่คุ้มค่า ที่ให้ประโยชน์กับร่างกายสูงสุด แล้วผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวไหน คือตัวเลือกที่ดีที่สุด Red Moss ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่บำรุงลึกถึงระดับเซลล์ ให้ประโยชน์ที่แรงกว่าวิตามินซี 6,000 เท่า มากกว่าวิตามินอ e 1,000 เท่า มากกว่าโคคิวเทน 150 เท่า และมากกว่าสารเบต้าแคโรทีนอยด์ 40 เท่า Red Moss ช่วยบำรุงทุกระบบของร่างกาย ช่วยป้องกันโรคหัวใจ ซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทย ต้านอนุมูลอิสระสาเหตุของโรคมะเร็ง ป้องกันและบรรเทาอาการของโรคเบาหวาน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย ช่วยลดความดันโลหิต ลดอาการโรคกระเพาะอาหารอักเสบ และอีกมากมาย ใน Red Moss 1 เม็ดให้สารอาหารที่จำเป็นครบถ้วน ทำให้คุณมั่นใจได้ ไม่ต้องกังวลว่าจะขาดสารอาหาร ไม่จำเป็นต้องกินวิตามินอะไรเพิ่มเติมมากมาย เพราะทุกอย่างครบถ้วนอยู่ใน Red Moss Red Moss ประกอบด้วยคุณประโยชน์จากสารแอสตาแซนทิน ซึ่งมีอยู่ในมอสแดงใต้ทะเลลึก สามารถเข้าถึงทุกส่วนของร่างกาย ลึกลงไปยังระดับเซลล์ และยังประกอบด้วยน้ำมันสกัดจากพืชธรรมชาติอีก 9 ชนิด ได้แก่ น้ำมันลีนซีด น้ำมันจมูกข้าว น้ำมันสกัดจากเมล็ดองุ่น น้ำมันโบราจ น้ำมันงาม่อน น้ำมันใบโหระพาญี่ปุ่น น้ำมันอีฟนิ่งพริมโรส น้ำมันแบล็กซีด และสารสกัดจากถั่วเหลือง Red Moss บำรุงระบบภายใน เริ่มตั้งแต่ที่ตับ ช่วยให้ตับทำหน้าที่ในการขับสารพิษ และรักษาสมดุลของน้ำและเกลือภายในร่างกาย ในกระเพาะอาหารช่วยดักจับแบคทีเรียในกระเพาะอาหาร ลดอาการกระเพาะอาหารอักเสบทำให้กระเพาะอาหารทำงานได้เป็นปกติ บำรุงลำไส้ใหญ่ ซึ่งเป็นอวัยวะที่คนเป็นมะเร็งกันมาก ช่วยลดอาการอักเสบ เมื่อลำไส้ทำงานเป็นปกติ ก็จะสามารถดูดซึมสารอาหารต่างๆ ที่เราทานเข้าร่างกายได้อย่างดี มาถึงระบบหัวใจที่มักมีปัญหาเป็นโรคหัวใจ หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ กล้ามเนื้อหัวใจบีบตัว สารอาหารจากเรดมอสจะเข้าบำรุงทำให้อัตราการเต้นตรงตามจังหวะ คลายกล้ามเนื้อหัวใจไม่ให้บีบรัด ส่งผลให้หัวใจทำหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดได้ดี หลอดเลือดที่แข็งตัวก็จะมีความยืดหยุ่น ลดความดันเลือด ลดคอเลสเตอรอลทำให้เลือดไหลเวียนได้คล่องตัว รวมทั้งลดระดับน้ำตาลในเส้นเลือด ส่งผลดีให้อาการของโรคเบาหวานบรรเทาลงได้ สามารถยับยั้งการเกิดอนุมูลอิสระ ลดการเจริญเติบโตของเซลล์เนื้อร้าย ที่เป็นสาเหตุของโรคมะเร็งได้ทั่วทั้งร่างกาย สำหรับร่างกายภายนอก Red Moss ช่วยบำรุงผิวหนัง ฟื้นฟูความอ่อนเยาว์ทำให้ผิวเรียบเนียน ช่วยป้องกันรังสี UV ผิวหนังขาวกระจ่างใสขึ้น ลดจุดด่างดำ กระฝ้าบนใบหน้า ลดรอยเหี่ยวย่นบริเวณหางตา และสามารถป้องกันดวงตาจากแสง UV ลดการเกิดต้อกระจก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Red Moss ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย ป้องกันคุณจากโรคร้ายแรง หัวใจ มะเร็ง เบาหวาน และอีกมากมาย ให้ผลแรงกว่าวิตามินซี 6,000 เท่า มากกว่าวิตามินอ e 1,000 เท่า ในราคาเพียงกล่องละ 850 บาท โทรเลยที่เบอร์ เพราะมีโปรโมชั่นพิเศษ เมื่อสั่งซื้อ Red Moss 4 กล่อง 3,400 บาท แถมฟรีอีก 1 กล่อง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นประโยชน์ครบถ้วนที่สุดต้อง Red Moss เท่านั้น บำรุงจากภายในสู่ภายนอก ลึกถึงระดับเซลล์
ครับเรามาคุยกันต่อนะครับกับพี่วัด
ครับผม
นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับรายการของเราสุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องชมรายการของเราแล้วท่านจะสุขภาพดีนะครับมาช่วงที่2ครับ
ครับผม
เอาละครับในช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงของชีวิตเป็นไงครับ
ก็ตั้ง ผมก็เริ่มเนาะเมื่อมีปัญหาแล้วก็เราก็เริ่มที่จะ
ดูแลแล้ว
ดูแลแล้ว
ดูแลปั๊บค้นคว้าใส่ใจ
นะ ค้นคว้า ครับผม
จนมา
จนมาพบไอ้
บริษัทที่เราเคย
บริษัท เคยทำอยู่มาก่อนแล้วแต่เรายังไม่เคยสนใจ
ทำอยู่มาก่อนแล้ว อ๋อ
นะครับ
มาเจอตัวไหนครับ
มาเจอตัว
นี่เลย
นี่เลยครับซันสลิน
ซันสลิน
คือตัวลดน้ำหนัก ตัว เขาเรียกควบคุมน้ำหนัก
ที่ทำให้เรานั้นเป็นเสี่ยเกินไป
ครับผม
<laughs> เราพยายามจะกำจัดเสี่ยตัวนี้ออกไปใช่ไหม
ครับผม
<laughs> โดยกำจัดไขมัน
ครับก็ ผมก็เอามา ดูเนาะ
ครับ
ว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรก็ลองมาอ่านดูครับตัวนี้จะเป็นโปรตีนจากถั่วเหลือง ครับ
ครับ
โปรตีนจากถั่วเหลืองเนี่ย แล้วก็ผมก็ไปหาข้อมูลโปรตีนจากถั่วเหลืองว่ามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
ครับก็มันจะ
ซันสลินของเรามีอะไรบ้าง
ครับ
ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเมนูหลักเลย
ครับผมมันจะช่วยให้เราอิ่มนานขึ้นอย่างเงี้ยครับ
อิ่มนานขึ้น
เพื่อน แล้วก็มันจะทำให้เรา มีเขาเรียกช่วยในเรื่องสมอง
สมองปลอดโปร่ง
ครับผมปลอดโปร่ง
ตื่นมาเพราะเรางงเงงงนเงนอยู่มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะนึกว่าเมื่อคืนนี่หนักไม่ใช่เลย
ครับ ครับ ครับผม
มันเกิดจากภาวะการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย
ครับ
มาเจอซันสลินแล้วเป็นไง
แล้วก็ครับผมก็มาอ่านโอ้ตรงนี้จะมีไอ้เส้นใยจากข้าวโพด
มาอ่านดู เส้นใยจากข้าวโพดไปช่วยอะไรครับ
ครับ อันนี้จะไปช่วยในเรื่องเขาเรียกว่าไอ้ระบบขับถ่ายเงี้ยผมก็ไป search ดูครับโอ้สุดยอดเลยครับตรงนี้
ครับผมครับผม อันนี้
อยู่ตรงนี้แล้วโดยเฉพาะ
อะไรครับ
ท่านรู้ไหมครับ อันนี้อย่าบอกใครนะ
อย่าบอกใครนะแต่พูดดังๆได้
เขาเรียกว่า เวโปรตีน
เวโปรตีน
ครับ
มันเกี่ยวข้องอะไรไงกับร่างกายเรา
ตรงนี้นะ จำพวกที่เขาเล่นกล้ามครับ
ฟิตโนเล่นกล้ามเนี่ยนะ
ฟิตเนสครับ
เล่นเวทเล่นอะไรเนี่ยเล่นเวฟอะไรเนี่ยนะ
ตัวนี้ครับครับ ครับตัวนี้เขาจะกินส่วนมากเขาจะกินเป็นกระปุกกระปุกผมไปเปิดดูมันเป็นอะไรเนาะทีแรกผมไม่รู้
มองมันเป็นสารอาหารเดียวกัน
ครับโอ้กระปุกหนึ่งเป็น 3-4 พัน
แต่ซันสลินของเราไม่กี่ร้อย <laughs> อ๋อ
แต่ของเราครับไม่กี่ร้อยโอ้ตรงนี้ผม สุดยอดเลย
จากไขมันเปลี่ยนจากไขมันมาเป็นกล้ามเนื้อ
ครับ
ตัวนี้นะ
ครับตัวนี้มันจะไปช่วยในเรื่องเผาผลาญ
เผาผลาญร่างกายไขมันที่ส่วนที่
ดึงเอาไขมัน มาทำเป็นไอเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อครับผม
ดี เป็นสร้างกล้ามเนื้อ ครับผม
แค่3ตัวนี่
ก็โหสุดยอดแล้วมาเจอเวนี่อีกโอ้
สุดยอดแล้ว ครับ ครับผม อันนี้แหละผมโดนใจมากเลยครับ
โดนใจมากเลยเอ้าถูกใจแล้วจริงทั้งที่กล่องเนี่ยมีรูปผู้หญิงนะไม่มีรูปผู้ชาย
ครับผม
แล้วผู้ชายจะกินได้เหรอครับ
ก่อนนี่ทีแรกผมว่ามันกินไม่ได้แต่พอผมกินแล้วผมว่าสุดยอดครับ
<laughs> พอกินแล้ว นี่เห็นไหมอ๋อไหนดูกล้ามโชว์กล้ามหน่อยได้ไหม เอาหลังจากที่เรามองเห็นแล้วนะครับเราทานซันสลินทานยังไงครับกินยังไงครับ
อ๋อตรงนี้ครับตรงนี้ มันจะมีเขาเรียกโปรตีนเนาะ
โปรตีน
ตื่นเช้ามาครับ ชงกินได้เลย
ครับ
ครับกินได้เลยเวลามันออก
ข้างในจะเป็นซองแบบนี้
ครับผม
นี่เนาะ
ข้างในมันจะเป็นซอง
สีชมพูอย่างนี้
ครับปกตินะ
ครับ
ทำไมผมถึงชอบกินซองเพราะว่าไอ้
ชงง่ายหรือไง
ชงง่าย
ชงง่ายเหรอ
บางทีอยากจะ
ชงกับน้ำเย็นหรือน้ำร้อน
ครับผม ชงกับน้ำอุ่นครับเพราะว่าเวลาผมบอกว่าน้ำร้อนเนี่ยคุณค่าทางอาหารมันจะลดลง
น้ำอุ่น โอ
ครับขอให้ชงกับน้ำอุ่น
้ น้ำอุ่นๆดีกว่าคืออุ่นนี่หมายถึงว่าไม่ร้อน
ครับผม ไม่ร้อนจัด
ไม่ร้อนจัดคืออุ่นๆแล้ว
อุ่นๆแต่ถ้าร้อน คุณค่าทางอาหารจะลดลง
จะลดลง ถ้าเป็นน้ำเย็นล่ะ
น้ำเย็น
ไม่ได้อะ
ก็คงจะละลายช้าครับ
ละลายช้าโอเคเอาน้ำอุ่นดีกว่า
น้ำอุ่นดีกว่า
นะครับในน้ำอุ่นนะครับหนึ่งทานยังไงครับหนึ่งซองเนี่ย
ตัวผมเองนี้จะ ออกกำลังกาย ประกอบเพราะว่าผมจะทานซองเดียว แต่บางคนจะทาน2 ซอง
ซองเดียวนี่หมายถึงว่าทานตอนช่วงไหน
ตอนช่วงเช้า
ช่วงเช้าหลังอาหารก่อนอาหาร
ก่อนอาหารเลยครับตื่นเช้ามาผมจะ
ก่อนอาหารเลย ตื่นปั๊บทานเลย
ครับ ทานเลยผมจะทำอาหารก่อนผมจะต้มข้าวก่อนควบคุมก็คือผมบอกได้เลยว่าการ
ควบคุม
ทาน อาหารเสริม
การทานอาหารก็สำคัญเหมือนกัน
ตัวครับตัวเสริมอาหารทุกอย่าง ถ้าไม่คุมหลายๆอย่าง
ควบคุมหลายๆอย่างมันก็จะไม่ให้เกิดผล
มัน ครับหนึ่งต้องควบคุมพฤติการการกินของเราก่อน
ผลน้อย อันนี้สำคัญเลยนะ
ครับถ้าสมมุติว่าถ้าเราหยุดกินถ้าเราไม่ควบคุมตรงนี้
ก็เหมือนเดิม
กลับขึ้นมาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมอีกยังไงก็เหมือนเดิม
ตรงนี้เราต้องควบคุมเพราะว่าตัวเราต้องอยู่กันอีกนาน
ครับผมครับผมครับผม
แล้วก็ออกกำลังกาย
ครับ
นะออกกำลังกายแล้วกินตรงนี้ มันจะช่วยดึงเอาไอ้ไขมันส่วนที่สะสมไว้
ครับ
มาเป็นพลังงาน แล้วก็มันก็จะรู้สึกกินแล้วมันรู้สึกอิ่มกินได้น้อย
ครับ กินก็คือไม่อยากอาหารมากแต่ว่าในความไม่อยากคือไม่ใช่อดนะเพราะในนี้มันมีสารอาหารครบแล้ว
ครับไม่ค่อยหิว ครับ ครับ
สามารถทำให้เรารู้สึกอิ่มอยู่
ครับ
แต่ว่าร่างกายก็ได้รับสารอาหารที่ดี
ครับ
กินแล้วเป็นไงบ้างครับกินไปกี่ซองถึงรู้สึกว่าร่างกายเรารู้สึกว่ามัน ไขมันมันเริ่มหายไปจากตัวเรา
กินแล้วกินประมาณผมจะมี การ ชั่งน้ำหนักอยู่ตลอดเวลา
อ๋อในช่วงระหว่างทานซันสลินเนี่ยนะ
ครับ
ก็คือพอ after before อะไรประมาณนี้เลยนะ
ครับ กินวันนี้เหมือนกับเราจะเลิกสมมุติว่าต้องขออภัยนะครับเลิกเหล้าวันนี้กินสุดๆเลย
ครับผม เลิกเหล้า เอา เอา
แล้วก็ไปชั่งน้ำหนัก
ชั่งน้ำหนักเท่าไหร่
ผมจะเลิกละ
จะเลิกกันนะชั่งน้ำหนักเลย
จะเลิกละครับ
แล้วเริ่มทาน
เริ่มทานเลยต้องตัดสินใจซองแรกเลย
ซองแรกเลยนะ แล้วทานไปกี่ซองถึงจะมาชั่งน้ำหนักดู
ประมาณสัก3 วันครับ
3 วัน
3 วันไปชั่ง
วันละซองเนี่ยนะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าปกติก็คือทานกี่เวลา
ผมจะทานแต่ตอนเช้าครับ
ถ้าปกติทั่วไป
ปกติตอนเย็นก็ทานได้
เย็นคือก่อนนอนหรือว่าเย็นคือหลังอาหารเริ่มก่อนอาหารเย็น
มันตรงนี้จะกินช่วงไหนก็ได้ครับ
อ๋อ เพราะเป็นอาหารเสริมแล้วเนาะ
ครับอาหารเสริมของเรา
แต่เรากินตอนเช้าตื่นมากินตอนเช้าหนึ่งซองวันเดียววันละซอง
ครับ ครับ
สำหรับพี่วัดคนเดียว
ครับเพราะว่าผมจะทำงานเนาะทำงานเพราะว่าตรงนี้มันจะช่วยในเรื่องระบบ
ครับผม มีเอฟเฟกต์ยังไหมฮะหมายถึงว่าทานไปแล้วมีเอฟเฟกต์ยังไงไหม
ขับถ่าย เอฟเฟกต์โยโย่
หมายถึงว่าเรามีอะไรเอ้ยทานไปแล้วรู้สึกเวียนหัวมึนหัวหรือว่าทานรู้สึกดีขึ้น
อ๋อ มันอย่างนี้ครับก็คือ ช่วงแรกๆ เขาเรียกว่า เขาบางคนเขาว่าทำไมมันบางทีมันหิวเหรอ เนาะ แต่ผมว่าตรงนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าคนเรา มันยังไงอ่ะ
ก็กินแล้วบางทีก็นึกอยากกินเองมันอยากมันเคยกินมันเคยกินอ๋อ
มันเคยกินมากอ่ะ แต่เรามาลดทีเดียวเพราะผมร่างกายของผมเนี่ยมันสะสมมากี่ปีแล้วพี่ กว่าจะถึง70กิโลเอ้ย7 อะไรนะ78กิโลเนี่ย
<laughs> อ้าว
มันนานเนาะ
อย่างนี้หลังจากที่กินไปซองแรก จนปัจจุบันกินไปเยอะไหมครับ
ก็ตรงนี้ผมก็กินไปอยู่ หมดไป2
กี่กล่อง
กล่อง
2 กล่อง2 กล่องนี่กล่องหนึ่งมีกี่ซอง
10 ซองครับ
10 ซองหมดไป20ซอง
ครับ
20ซอง20 วันเอง
ครับผม
จาก78ตอนนี้
ตอนนี้ก็เหลืออยู่60 กว่า
60 กว่า
กิโล
โอ้ มันหายไปเป็น10เลยนะ
ครับ
หายเป็น10เลยนะเนี่ย
หายเป็น10เลยครับ
แต่ต้องรู้จัก
รู้จักการ
ที่จะควบคุม
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ควบคุมอาหาร
ควบคุมอาหาร
ครับ
ต้องรู้จักที่จะปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างเรื่องของการเคยชิน
ครับ ครับ
นะเรื่องของการคิดผิด
ครับ
อันนี้สำคัญไหมเรื่องของความคิดผิดคิดว่ากินอันนี้จะดีนู่นนี่จะดีหรือว่ากินโอ้ยเยอะๆกินดีกว่าอะไรเงี้ย
อันนี้
กินแล้วทำให้เลือดลมดีเงี้ย ควรละ
ก็ เอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะผมเคยลองมาหมดละ
อ๋อ
ไม่ต้องลองดีกว่า
โอเคโอเคโอเค
<laughs> ผมลองหมดละ
ครับ
ข้อสำคัญ บางสิ่งบางอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างมันราคามันสูง แต่ตัวเนี้ยราคามัน
สามารถหยิบได้ในราคา 100เป็นอย่างไรครับเรื่องราวชีวิตของพี่
สามารถครับผม จารุวัฒน์ครับ
จารุวัฒน์นะฮะถ้าพี่จารุวัฒน์ก็เพื่อไงครับฝากไว้แล้วครับสำหรับซันสลินเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะลดน้ำหนักนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของหุ่นเพรียวแล้วไม่ใช่ว่าได้หุ่นเพรียวอย่างเดียวนะสุขภาพดีด้วย
ครับ ครับผม
นะครับอายุ 35 ขึ้นต้องมาสนใจดูนะครับกับรายการของเรานะครับรายการสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องชมรายการของเราเท่านั้นเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่กิจวัฒน์
จารุวัฒน์ครับ
<laughs> คือกินทานเนี่ยเป็นกิจวัตรแล้ว
ครับผม
นะครับต่อจากนี้นอกจากซันสลินแล้วยังมีอะไรอีกไหมที่จะบอกต่อไปครับ
ครับ เรดมอสครับ
เรื่องของเรดมอสเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนั้นนะครับวันนี้เราต้อง
ครับผม
บอกได้เลยว่าต้องมาสนใจกันแล้วนะครับเดี๋ยวในเทปต่อไปเดี๋ยวพี่จารุวัฒน์จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับผม ครับ เรื่องของอาหารเสริมตัวหนึ่งที่สุดยอดเลยพี่ครับผม
อีกตัวหนึ่ง สุดยอดเลยนะ มันทำให้พี่หน้าตาดีขนาดนี้เลยเหรอ
ครับผม
เอาละครับสำหรับตอนนี้นะครับกับรายการสุขภาพดีไม่มีขายผมนกแลบางระจันนะครับโดยทีมพีรพัฒน์เชียงใหม่เจ้าจากบริษัทสตาร์ซันชัยพร้อมด้วย
ผมจารุวัฒน์อุปนันท์ครับ
ต้องลากันไปก่อนเนาะ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทะเลสาบ阿拉สกาแหล่งกำเนิดมารีนคอลลาเจนบริสุทธิ์ที่วันนี้ถูกบรรจุไว้ในซันคอลลาสกา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจน Q10 อะเซโรลาเชอรี่สกัด plus ผิวหนังที่เริ่มมีริ้วรอยเหี่ยวย่นหมองคล้ำไม่สดใสเป็นสัญญาณบอกว่าปริมาณคอลลาเจนในผิวหนังของคุณลดลง ปกติคนเราจะมีการสร้างคอลลาเจนได้สูงสุดเมื่ออายุ 20 ปี พออายุ 40 ปีจะลดลง 25% และลดลงถึง 75% เมื่ออายุ 60 ปี ร่างกายของเราดูดซึมคอลลาเจนได้ 5,000 มิลลิกรัมต่อวัน ซันคอลลาสกาจึงมีปริมาณคอลลาเจนที่พอดีและเสริมสารอาหารอย่าง สารสกัดจากอะเซโรลาเชอรี่แอลกลูตามีน สารสกัดจากเมล็ดองุ่นและเปลือกสนที่เป็นการผสมผสานไปกระตุ้นให้เกิดผิวขาวจากภายใน อินนูลินที่ช่วยลำไส้ให้มีความพร้อมสำหรับการดูดซึมสารอาหารได้อย่างเต็มที่ และสารสกัดจากอะเซโรลาเชอรี่ที่มีวิตามินซีคอมเพล็กซ์ช่วยร่างกายดูดซึมคอลลาเจน นอกจากนั้นยังมีอะควาคิวเทนที่ทั้งปกป้องและให้พลังงานแก่เซลล์ผิวให้กลับมามีชีวิตชีวาเหมือนครั้งยังเยาว์ คอลลาเจนของซันคอลลาสกาเป็นคอลลาเจนที่ดีเพราะมีขนาดโมเลกุลเล็กง่ายต่อการดูดซึมมีกรดอะมิโนซึ่งจำเป็นต่อการสร้างคอลลาเจนในผิวและกระดูกทำให้กระดูกแข็งแรงและลดอาการปวดข้อต่างๆในร่างกายซึ่งเกิดจากการที่ปริมาณคอลลาเจนลดลงทำให้กระดูกอ่อนบริเวณไขข้อบางลง โดยจากงานวิจัยของ Kiel University ในประเทศเยอรมันพบว่าการเสริมคอลลาเจนจะไปกระตุ้นเซลล์กระดูกอ่อนให้สร้างกระดูกอ่อนบุผิวข้อหัวเข่า cartilage ให้กลับมาคงสภาพดังเดิมและมีผิวที่เรียบลดการเสียดสีอันเป็นสาเหตุให้เกิดการบวมและอักเสบ ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกในอเมริกาพบว่า 93% จากผู้ป่วยโรคไขข้ออักเสบ 400 คนมีอาการอักเสบและขัดที่ไขข้อลดลง และเพราะผลิตจากปลาทะเลในมหาสมุทร阿拉สกาที่มีความบริสุทธิ์ปลอดภัย 100% จึงทำให้เห็นผลได้ใน 7 วัน เมื่อดื่มซันคอลลาสกาเป็นประจำจะช่วยให้คุณสวยเปล่งปลั่งเป็นประกาย ผิวพรรณมีออร่ารู้สึกได้ถึงผิวเนียนกระชับไร้ร่องลึกและยืดหยุ่นใน 1 สัปดาห์ วิตามิน A และ E จะเข้าไปช่วยกำจัดสารอนุมูลอิสระ รวมถึงขจัดสารพิษตกค้างในชั้นผิวหนัง ทำให้ผิวแข็งแรง ชุ่มชื่น ลดริ้วรอยบนใบหน้า ด้วยสุดยอดวิตามินซีเข้มข้น จากสารสกัดอะเซโรลาเชอรี่ ที่เมื่อเทียบที่ 100 กรัม พบว่ามีค่าวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง 32 เท่า ไปช่วยเสริมสร้างและดักจับอนุมูลอิสระที่ทำลายคอลลาเจน ให้คุณหุ่นดี ปราศจากไขมันส่วนเกิน ด้วยอินูลิน สารทดแทนความหวานปลอดแคลอรี่ ช่วยเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ ทำให้ระบบลำไส้เข้าสู่สมดุล และล้างสารพิษออกจากลำไส้ ส่งผลให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ผิวพรรณสดใส ลดรอยหมองคล้ำ ฝ้า กระบนใบหน้า ด้วยสารสกัดจากเมล็ดองุ่นที่ยับยั้งกระบวนการสร้างเม็ดสีดำในผิวหนัง และยับยั้งการทำลายคอลลาเจน ทำให้ผิวขาว อ่อนวัย มีสุขภาพดี ขาวสวยอย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยสารแอลกลูตามีน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นให้ร่างกายสร้างสารกลูตาไทโอน ที่ทำให้ผิวขาวเป็นธรรมชาติ ขาวนานคงทน เสริมด้วยสารโคคิวเทน ขุมพลังความงามที่ช่วยลดการเกิดริ้วรอย ให้ผิวคุณกลับมาสดใสเปล่งปลั่ง ซันคอลาสกาแตกต่างจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั่วไป เพราะเป็นสูตรผสมผสาน รับประทานแล้วคุณจะรู้สึกได้ว่า ริ้วรอยบนผิวที่จางลง มีความกระชับ ชุ่มชื่น นุ่มนวล ขาวใส ดูอ่อนกว่าวัยใน 1 สัปดาห์ คุณค่าบริสุทธิ์จากทะเลสาบ阿拉สกาที่ช่วยให้คุณสวยเปล่งปลั่งเป็นประกาย ถูกบรรจุไว้แล้วในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซันคอลาสกา ด้วยราคาที่คุณพิสูจน์ได้ เพียงกล่องละ 790 บาท และให้คุณได้มากกว่าด้วยโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 4 กล่องแถมฟรีอีก 1 กล่อง สิทธิพิเศษนี้เพื่อคุณเท่านั้น โทรเลย ซันคอลาสกา คอลลาเจนบริสุทธิ์จาก阿拉สกา เพื่อผิวสวยเป็นประกาย